รายงานผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 เพื่อขอมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ตามหลักเกณฑ์วPA ข้อมูลผู้รายงานผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA วิทยาฐานะครูชำนาญการ นางสาวประโลม เสียมไหม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ กศน.อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ประวัติผู้รายงานผลการประเมินข้อตกลง PA นางสาวประโลม เสียมไหม เกิดวันที่ 9 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2506 อายุ 59 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา วุฒิปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก การศึกษานอกระบบ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วุฒิปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ภาระงานตามที่กคศ.กำหนด การรายงานชั่วโมงปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 1.1 ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ กลุ่มสาระการพัฒนาสังคม ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ประกอบด้วย 1. รายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. การนิเทศการจัดการเรียนรู้การศึกษา จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 5. งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ประกอบด้วย 1. รายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. การนิเทศการจัดการเรียนรู้การศึกษา จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 5. งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ประจำปีการศึกษา 2565 ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย วิชาเศรษฐกิจพอเพียง วิชาสังคมศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จากผลการวิเคราะห์หลักสูตร และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ให้นักศึกษาได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ตามศักยภาพ 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบ 5 ออน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สร้างแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้จัดรูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Learning Style ให้ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตามความเหมาะสมและความพร้อมมากกว่า 1 รูปแบบ คือ รูปแบบการเรียนรู้แบบ 5 on On-site พบกลุ่ม On Demand ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต On Air ทางไกลผ่านดาวเทียม และ On Hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับรูปแบบการเรียนรู้แบบ 5 on On-site On Demand Online On Air และ On Hand จัดหาจัดทำคลิปวิดีโอประกอบการเรียนรู้ พร้อมทั้งใบงานและใบความรู้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักศึกษาอย่างหลากหลาย ด้วยวิธีการที่เหมาะสม ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการจัดการเรียนรู้ เช่น การประเมินตนเอง การสังเกต การสัมภาษณ์ แฟ้มสะสมงาน ทดสอบย่อย แบบฝึกหัด และโครงงาน โดยจัดให้มีการวัดและประเมินผล ทั้งรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ และอื่นๆ ตามความเหมาะสม 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ด้วยการทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล เพื่อนำผลมาแก้ปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และทักษะการเรียนรู้ สร้างความสนใจให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมไทยที่ดีงาม โดยจัดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงามให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายที่เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล เพื่อวางแผนการจัดระบบการช่วยเหลือผู้เรียนได้แก่ การเยี่ยมบ้าน การติดตามผู้เรียนโดยใช้ระบบการสื่อสารแบบออนไลน์ ระบบเพื่อนช่วยเพื่อน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติงานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ พัฒนางานวิชาการในรูปแบบกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ออกแบบการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปฏิบัติงานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ โดยการใช้สื่อเทคโนโลยี โทรศัพท์ Line Facebook หรือ SMS ในการติดตามผู้เรียนเป็นรายบุคคล และประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการกิจกรรมของสถานศึกษา 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครูและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน นำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน 3.2 มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยเป็นทั้งผู้นำและผู้เข้าร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 3.3 การนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างที่ดี ในการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 แบบ 5 ออน ที่ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 1. สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 นักศึกษาไม่สามารถมาเรียนแบบพบกลุ่มได้ ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนไม่เป็นไปตามที่กำหนด 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 วิเคราะห์ผู้เรียนและจำแนกกลุ่มผู้เรียนเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 กลุ่มนักศึกษาที่สามารถมาพบกลุ่มได้ กลุ่มที่ 2 กลุ่มนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ แต่มีวัสดุอุปกรณ์ที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ มีความรู้ความสามารถระดับหนึ่ง สามารถเรียนรู้ผ่านออนไลน์โดยการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Google Meet Zoom Meeting Google Classroom กลุ่มที่ 3 กลุ่มนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ แต่มีวัสดุอุปกรณ์ที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ มีความรู้ความสามารถในการใช้อินเทอร์เน็ตพอสมควร สามารถเรียนรู้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ เช่น Line Facebook กลุ่มที่ 4 กลุ่มนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ แต่มีวัสดุอุปกรณ์ที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ด้วยตนเอง มีความรับผิดชอบสูงและตรงต่อเวลา สามารถเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม หรือครูตู้ทางโทรทัศน์ กลุ่มที่ 5 กลุ่มนักศึกษาที่ไม่มีวัสดุอุปกรณ์ที่รองรับในการจัดการเรียนรู้แบบต่างๆ และไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ แต่มีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้ มีวินัยและมีความรับผิดชอบสูง สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้านได้ 2.2 จัดทำสัญญาการเรียนรู้ระหว่างครูกับผู้เรียน Learning Contract แนบท้ายใบสมัครเรียน โดยผู้เรียนสามารถเลือกรูปแบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 2.3 รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5 ออน ที่ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง รูปแบบที่ 1 คือ การจัดการเรียนรู้แบบ on-site พบกลุ่ม รูปแบบที่ 2 คือการจัดการเรียนรู้แบบ on demand ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ รูปแบบที่ 3 คือการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต รูปแบบที่ 4 คือการจัดการเรียนรู้แบบ on air ทางไกลผ่านดาวเทียม รูปแบบที่ 5 คือการจัดการเรียนรู้แบบ on hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร 2.4 จัดหาและจัดทำสื่อประกอบการเรียนรู้ตามรูปแบบการเรียนรู้ที่ 1-5 2.5 สังเกตพฤติกรรมของนักศึกษาทั้ง 5 กลุ่มและบันทึกผล 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ นักศึกษา70%สามารถเลือกรูปแบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตามความเหมาะสมและความพร้อมของนักศึกษาในสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งแบบ on-site on-demand ออนไลน์ on air และ on hand นักศึกษา70%มีความพึงพอใจระดับดีขึ้นไปในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 5 on 3.2 เชิงคุณภาพ นักศึกษาสามารถเรียนรู้ในสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ในรายวิชาต่างๆ ได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ที่เลือกได้ด้วยตนเองตามความเหมาะสมและความพร้อม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ